สวัสดีนักเรียนม หก ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องอาณาจักรฟังไจกันนะครับ อาณาจักรฟังไจนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทยูคาริโอตนะครับเป็นอาณาจักรที่มีเซลล์ที่พัฒนามามาดีนะครับ มีทั้งพวกเป็นเซลล์เดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกหลายเซลล์ก็ได้นะครับเซลล์ของอาณาจักรฟังไจนี้นะครับ เป็นเซลล์ที่ยังไม่มีการพัฒนากลายเป็นพวกเนื้อเยื่อนะครับเป็นหลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ติดต่อกันนะครับหรืออาจจะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็ได้นะครับ เป็นพวกเซลล์เดียวก็จะเป็นพวกยีสต์นะครับมีเซลล์เดียวเลยนะครับต่อมานะครับเขาก็มีลักษณะแตกต่างอย่างสิ่งมีชีวิตยูคาริโอตอื่นนะครับ ในด้านการดำรงชีวิต การเจริญเติบโต และก็ด้านการสืบพันธุ์นะครับ ไปดูลักษณะของฟังไจกันบ้างนะครับฟังไจนะครับหรือกลุ่มพวกเห็ดรายีสต์เนาะที่เรารู้จักกันนะครับบางคนว่าฟังไจคืออะไรก็เห็ดรายีสต์นะครับส่วนใหญ่นะครับมีการดำรงชีวิตแบบผู้ย่อยสลายนะครับ decomposer นะครับบางชนิดดำรงชีวิตแบบปรสิตนะครับ หมายถึงเข้าไปอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ เกาะกินนะครับ ดูดสารอาหารดูดน้ำนะครับ จากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนาะนะครับ แล้วก็ผนังเซลล์ของฟังไจนะครับ จะเป็นสารพวกไคทินนะครับมีผนังเซลล์นะครับ พวกเห็ดรายีสต์เนาะนะครับ แต่เป็นสารประเภทพวกไคทินนะครับเราไปดูต่อพวกฟังไจนะครับ พวกฟังไจก็จะมีเส้นใยนะครับ มีเส้นใยนะครับที่ต่อกันนะครับ เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ค่อนข้างที่ยาว กลุ่มของไฮฟาหรือไฮฟานะครับ เราเรียกยังไงก็ได้นะครับไฮฟาหรือไฮฟาพวกนี้นะครับ จะยาวนะครับ แล้วก็กระจุกกันอยู่นะครับไฮฟาหลายๆไฮฟานะครับมารวมกันนะครับก็จะเกิดเป็นไมซีเลียมนะครับ ในตรงนี้เขาก็บอกว่าไมซีเลียมเนี่ยเกิดจากกลุ่มของไฮฟานะครับ แสดงว่าไฮฟาเนี่ยหลายๆไฮฟานะครับมารวมกันนะครับ กลายเป็นไมซีเลียมเนาะเขาบอกว่าไฮฟานะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับสองประเภทนะครับมีสองประเภทนะครับ ก็แบบมีเยื่อกั้นและก็ไม่มีเยื่อกั้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเส้นใยไฮฟา นะครับ แบบมีเยื่อกั้นเป็นยังไงนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะมีเยื่อกั้น นะครับระหว่างเซลล์ เนาะ นี่นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสนะครับมาเป็นนิวเคลียส ต่อมาครับ แบบไม่มีเยื่อกั้นนะครับไม่มีเยื่อกั้นก็ไม่มีผนังมากั้นนะครับ ก็แตกต่างกันเนาะก็มีอยู่สองประเภท นะครับ เส้นใยไฮฟานะครับมาไฮฟาได้หลายไฮฟานะครับรวมกันกลายเป็นไมซีเลียมนะครับ เส้นใยแบบนี้แหละเนาะ ต่อนะครับ ต่อมานะครับ มาโครงสร้างของพวกฟังไจนะครับก็จะเป็น มีลักษณะคล้ายๆกันกับร่ม นะครับมา ที่เราเรียกว่าเป็นเห็ดนั่นแหละนะครับดอกเห็ดนะครับมา เริ่มตั้งแต่นะครับตรงโคลนไปจนถึงตรงดอกเลยนะครับเราเรียกว่า fruiting body นะครับมาเราเรียกว่า fruiting body เนาะ ที่เราเรียก เห็ดเห็ดเห็ดนะครับนะก็เป็นพวก mushroom เนาะ ก็ fruiting body ก็จะเป็นนี่ลักษณะนี้นะครับลักษณะเป็นดอกเห็ดนะพูดง่ายนะครับ เป็นโครงสร้างที่เกิดจาก ไมซีเลียม นะครับ ที่กระจุกอยู่รวมกันหลายๆนะครับไมซีเลียมนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการ สร้างสปอร์ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับตรงบริเวณใต้ร่มตรงนี้นะครับก็จะมีการสร้างสปอร์อยู่บริเวณ ใต้ fruiting body ตรงนี้ นะครับ นะ ต่อแล้วกันนะครับ อ่าครับ ต่อมานะครับเราไปดูการจัดกลุ่มนะครับของอาณาจักรฟังไจกันนะนะครับ ไปดูไฟลัมนะครับที่หนึ่งนะครับก็เป็นไฟลัม ไคทิดิโอไมโคตานะครับหรือเรียกสั้นๆนะครับว่า พวกไครจิตก็ได้นะครับพวกไครจิตก็ได้ ลักษณะเด่นของไฟลัมนี้นะครับก็จะมีการ สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ที่มีแฟลเจลล่านะครับหรือแฟลเจลลัมเนาะ มีลักษณะเป็นแส้นะครับ แล้วก็พบได้ในที่ชื้นแฉะนะครับหรือใกล้แหล่งน้ำ เนาะ แล้วก็เป็นปรสิตในกบด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับว่า เป็นปรสิตในกบยังไงนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับ ไอ้เจ้าไครจิตเนี่ยนะครับก็จะ มีการสร้างสปอร์นะครับที่เรียกว่า อูโซสปอร์ขึ้นมานะครับ อูโซสปอร์นี้นะครับก็จะว่ายเข้าไปหากบนะครับว่ายเข้าไปหากบโดยใช้ แฟลเจลลัมนะครับ ใช้แส้ตรงนี้นะครับ ว่ายเข้าไปหากบเนาะเป็นเป็นโครงสร้างในการเคลื่อนที่นะครับ ต่อมานะครับ อูโซสปอร์นะครับก็จะฝังตัวในผิวหนังของ host หรือของกบนะครับ แล้วก็เจริญเป็นตัวโตเต็มวัย เนาะไปฝังปุ๊บมีการเจริญ กลายเป็น นะ พวกไครทิดนะครับตัวเต็มวัย เมื่อไครทิดตัวเต็มวัยแล้วนะครับก็จะเริ่มสร้างอูโซสปอร์ภายในอับสปอร์เกิดขึ้นนะครับเริ่มสร้าง เริ่มสร้างตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นนะครับ อูโซสปอร์นะครับก็จะมีการกระจายออกจากอับสปอร์ นะครับ แล้วก็ เป็นไงครับนักเรียน ก็เข้าไปอยู่ในกบนะครับมาเข้าไปอยู่ในกบก็จะทำให้ กบตายนะครับ กบตายเนาะ host นะครับก็จะตายภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเมื่อมีตัวไครทิดเนี่ยไปฝังตัวอยู่นะครับเรียน ไปดูครับ มาไปดูไฟลัมต่อไปนะครับ ไฟลัมต่อไปชื่อว่าไฟลัมไซโกไมโคตานะครับหรือไฟโกไซโกไมโคตาก็ได้ นะครับ อ่า เราไปดูนะครับ พวก ไซโกไมโคตานะครับก็ หรือเรียกง่ายพวกไซไซโกตนะครับ ดำรงชีวิตแบบอิสระนะครับเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ เนาะ หมายถึงเขาก็จะอยู่ ได้โดยที่เขาไม่ต้องไปอยู่ใน host นะครับดำรงชีวิตแบบอิสระได้เลย นะครับ มีไฮฟาเป็นแบบไม่มีเยื่อกั้น นะครับ เป็นแบบไม่มีเยื่อกั้นนะนะครับ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับก็ได้นะครับ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนี้นะครับก็มีการสร้าง สปอร์แรงจิโอสปอร์นะครับมีการสร้างสปอร์แรงจิโอสปอร์ขึ้นมาเนาะ ในภาวะที่ ไม่เอื้อนะครับต่อการ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับเขาก็จะมีการแบบ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ด้วยนะครับโดยการสร้างไซโกสปอร์นะครับ โดยการสร้างไซโกสปอร์ จะไม่ง่ายนะครับ ไซโก นะครับก็จะสร้างไซโกสปอร์นะครับตอนที่ เขามีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือในภาวะที่ไม่เหมาะสมนะครับส่วน เมื่อกี้ใช่ไหมครับพวก ไคทิโอไมโคตาใช่ไหมครับก็จะเป็นพวกไคทิดเหมือนชื่อมันก็จะคล้องๆกันนะครับหลักการจำนะ ต่อมานะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น พวกราดำบนขนมปังนะครับ ซึ่งเราเห็นตาม เซเว่นโลตัสนะครับหรือร้านค้า ต่างๆนะครับที่มันหมดอายุเนาะแม้กระทั่งเรา เก็บเอามาที่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้กินก็จะเกิดราดำเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับอ่า เราไปดูครับ ไปดู ฟึบนะครับก็ซูมมานะครับนี่คือลักษณะของราดำนะ นะครับ เหมือนต้นเห็ดนั่นแหละนะครับนะครับนักเรียน fruiting body ก็จะเป็นจุดดำๆนะครับ อ่า ต่อมานะครับอาณาจักรที่สามนะครับ ไฟลัม โกเมโรไมโคตานะครับไปดู โกเมโรไมโคตาเป็นยังไงครับ ก็ อย่างเช่นนะครับตัวอย่างพวก ไมคอไรซานะครับพวกไมคอไรซา ไมคอไรซานะครับก็จะมี เส้นใยนะครับพวกไฮฟาแบบไม่มีผนังกั้นเนาะดำรงชีวิตแบบ mutualism หรือพึ่งพาอาศัยกับรากพืช นะครับหมายถึงเขาก็จะแยกออกจากรากพืชไม่ได้ นะครับก็ต่างคนต่างเอื้อประโยชน์ให้แก่กันนะครับต่างคนต่างเอื้อประโยชน์ให้แก่กันนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ ออสโตเรียมนะครับช่วยทำให้พืชสามารถดูดน้ำและแร่ธาตุได้มากขึ้น นี่นะครับ ไปดูไมโครไรซาชนิดนี้กันครับพวกออสโตเรียมเนาะ ตรงนี้คือเส้นใยไฮฟาของเขานะครับเส้นใยไฮฟาของเขาเนาะ อันนี้น่าจะแบบ มีผนังกั้นหรือเปล่านะครับเออนี่ครับเออไม่มีผนังกั้นขอไปครับไม่มีผนังกั้นเนาะคืออันอย่างนี้ไม่มีผนังกั้น ก็ ประมาณนี้นะครับมาก็จะมีเส้นใยเนาะ เข้ามา หาคอย หา ยังไงอ่ะ เอออาจจะ แบบมีสารบางอย่างนะครับมาป้อนสารบางอย่างให้พืชนะครับแล้วเขานะครับก็จะได้อ่า พวกน้ำพวกอาหารพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซลล์พืชนะครับเรียนนะครับเป็นเซลล์พืช ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นใยไฮฟานะครับก็ มีการดำรงชีวิตนะครับแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับเซลล์พืชนะครับหรือต้นพืชนี้ก็ได้ประโยชน์จาก เส้นใยไฮฟานะครับ ส่วน เส้นใยไฮฟานะครับก็จะได้นะครับ ประโยชน์จากพวก น้ำนะครับและก็แร่ธาตุนะครับจากต้นพืชนะครับ อ่านี่ก็คือตัวอย่างของ ไมโครไรซานะครับ ต่อมานะครับไฟลัม Ascomycota นะครับ ก็ เป็นพวก เช็คฟังใจนะครับ เช็คฟังใจ เนาะ ไฮฟานะครับก็จะมีผนังกั้นนะครับ แล้วก็มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศด้วยนะครับและไม่อาศัยเพศด้วยนะครับ เราไปดูแบบ อาศัยเพศกันก่อนนะครับ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับเขาจะสร้าง แอสโกสปอร์ นะครับ ตามชื่อไฟลัมเลยนะครับ ก็บรรจุอยู่ในถุงที่เรียกว่าแอสคัส เนาะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือแอสโกสปอร์นะครับ บรรจุอยู่ในแอสคัส สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับโดยการ สร้างสปอร์นะครับ บน conidiophore นะครับ ตัวอย่างก็คือยีสต์ ใน เห็ดถ้วย นะครับ เห็ดโมเรลนะครับแล้วก็เห็ดทัฟเฟิล สังเกตว่า ยีสต์เนี่ยครับเป็นตัวอย่างของ ฟังไจที่มี เซลล์เดียว นะครับ ส่วน เราเคยได้ยินเนี่ย ทัฟเฟิลไหมครับก็เป็น เห็ดหายากนะครับที่อยู่ตามร้านอาหารชื่อดังนะครับก็ครูก็ไม่เคย ทานสักทีนะครับ ว่างๆก็ ลองไปหาทานกันดูนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเห็ดถ้วยนะครับ เห็ดถ้วย มีลักษณะคล้ายๆกันกับถ้วยเลยนะครับ นี่คือทรัฟเฟิล แล้วตรงนี้ก็เห็ดโมเรลนะครับ ทั้งสามตัวนี้สี่ สี่ตัวอย่างนี้นะครับ ก็จำให้ได้นะครับเป็น ฟังไจที่จัดอยู่ในไฟลัม Ascomycota นะครับ ไปดูไฟลัมต่อไปครับ ไฟลัมนี้นะครับมีชื่อว่า Basidiomycota นะครับหรือพวกคลับฟังไจ นะ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับโดยการสร้าง Basidiospore นะครับ ตามชื่อไฟลัมเลยนะครับ มา สร้าง Basidiospore นะครับบนเบซิเดียมเนาะ ตัวอย่างก็คือ ราสนิมนะครับ เห็ดโคลน เห็ดฟาง เห็ดเยื่อไผ่ และก็เห็ดหอมนะครับเห็ดทั่วไปนะครับ ที่เรา รับประทานกันบ่อยๆนะครับก็จัดอยู่ในไฟลัม Basidiomycota นะครับ นี่เห็ดเยื่อไผ่นะครับตัวอย่าง เห็ดหอม โอเคนะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอาณาจักรฟังไจนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะครับเรา เจอกันในอาณาจักรสุดท้ายนะครับก็คืออาณาจักรสัตว์นั่นเอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอลาเราไปก่อนนะครับ เจอกันในชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ